ปอกไข่จ้ะปอกไข่ ได้ยินเสียงครกเสียงสากบ่ต้องแปลกใจเด้อจ้าว่าเมนูหยัง มาค่ะแซ่บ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  ปลาแดกดีปลาแดกนัว แซ่บ
เสียงโขกโปงลางโปงลาง
เสียงครก ที่มึงเราเป็นแนวใด
แซ่บ
แซ่บ
ใส่บักนาวอีกนิดนึงก่อนมันสมจังหน่อย
ขาดส้มติ เบิ่งจ้าเบิ่งจ้าปลาแดกดีปลาแดกนัวปลาแดกเมืองพลนะจ้าเด้อ แซ่บจวดจ้าจวด อุ้ยหอมหอมหอม พอละพอละตักตักตักน้ำลายแตก มาเด้อจ้าแซ่บแซ่บเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
แกะอีหยังเกาะ
จักวะ มาเด้อมาเด้อจ้าแล้ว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 แซ่บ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 
ดอกกระถิน
แก่สายตาบ่ฮะ
ส้มตำปลาแห้ง
บำรุงสายตาคือหยังนี่ล่ะ
ไก่ มื้อนี้มีเพื่อนกินจ้าน้องมาเล่นน้ำกะ ตำบักหุ่งกินกัน ผักกะมีได้อจ้าผักกะมี มาจวดมาจวดน้ำกันจ้า สวัสดีค่ะ มากินข้าวจ้า กินส้มตำ มื้อนี้มีเพื่อนเด้อพี่น้องเด้อ มีหมู่กินมื้อนี้ เผ็ด
เผ็ดจ้ะ เขาแซ่บบ่ เขากำลังเปิดจานแล้ว
น้อง อันนั้นกินไว้เสือ กินไว้
บ่
กินแป๊บเดียว ปลาแห้งจ้า
ผมมีหมูแถมกินแซ่บมาก
ไก่ย่าง ปลาแห้งมันกำลังพอดีเนาะ บ่เค็มเนาะ พอดี มันก็ข้าวเหนียวพอดี
ใส่ถุงขยะไว้ว่ามันไปทางไหน ผู้ใดเอาลงไปเก็บทางไหน
ผักกาดหิน หิน หิน หินสมซื่อ หินสมซื่อ กินแห้ง ผักกาดหิน
ผักกาดคั้นส้ม คั้นไว้ <coughs> กินผู้เดียวตัว คั้นไว้แซ่บเด้ น้ำคั้น ว่าของบ่ดีมั้ง
ส้มผัก
สองมื้อ มื้อนึงเป็นแล้ว ลองคั้นโดนๆ มาให้ได้ คั้นน้ำมันออกก่อน
ไก่ย่างว่าใส่ก่อนนะ
แถวบ้านเจ้าน่ะ ไก่ย่างวิเชียร
ไก่ย่างวิเชียรทางรถไฟจ้ะ ไก่ย่างวิเชียร
เจ้าคือรู้ว่าทางรถไฟมีหม่องเดียว
<laughs> มีหม่องเดียว เพิ่นถามว่าเจ้าคือรู้ไหม เพิ่นไปซื้อมา ไก่ย่างวิเชียรทางรถไฟ
บ่แพงอ่ะ 120 บาท ถ้าก็ 160 ไปซื้อ
อยู่อุตรดิตถ์ บ่ไกลเด้
มันคืออยู่ตรงไหนก็อยู่ ในเมืองเลยมั้ย
ตลาดโลตัส
มัน
จำได้หม่องเกิบเปลี่ยนสีเพราะว่ามีคลิป
คิดไปแล้วยัง
หลักฐานมีหลักฐาน
ก็ยังขำบ่เซา <laughs> เบิ่งมื้อนั้นก็เดินนั่ง
ใครเขียด <laughs> เบิ่งใครเขียด ก็ไม่บอกเขีย
อ้าวมันอยู่ในหันเนี่ย
อ๋อ
มีสันอยู่บ้านเจ้า
ไอ้เก็บมาแต่ไอ้ลืมเก็บบอกเขียมาเราลืมจ้ะ
อยู่บ้านเจ้าของแหม
<laughs> เก็บบอกเขียมาใส่เราลืม
เปิดเบิ่งคลิปมันเก่า
อะไรนั่นไหน
อยู่ห่างเขาแห้งเลยดิ
หัวเราะคลิปเจ้าของจ้ะ
เออ
เบิ่งน้ำกลนของหัวเราะคลิปเจ้าของ คลิปไปอัน โลตัสอุตรดิตถ์ไหมจ้ะ บอกกันแล้วก็หัว มันจะเกือบคนละค่ะ
เสียไปก็บ่บอกกัน งานกันออกไหม
สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องขอตัวกินข้าวก่อนจ้าเดี๋ยวคลิปถึงยาวเนาะพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ